เลี้ยง
เอาสีไหน นี่พี่นี่อยู่นี่
อันเท่าไหร่นะครับ อันละ5 บาทเอา2 อัน เอาสีแดง
เอาเรนโบว์อันหนึ่ง
ชน
เอาอันนี้
ดิ ชน เลี้ยงไอติม มันอยู่โอ้โหอุตส่าห์จะเลี้ยงไอติม
เด็กใต้จ้าเด็กใต้มันช่วย
อัน5 บาท <laughs> นี่เลยเนี่ยน้ำผึ้งมะนาว อ๋อที่เขาขายใส่เป็นลังเป็นลังเนี่ย
บอกแล้วให้ร้อยเดียวให้ร้อยเดียว
ของเล่นก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย